มาเป็นอันดับหนึ่งครับ สิบกิโล มาเป็นอันดับหนึ่งครับ
ออกมาแล้วครับมาแล้วรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับเป็นนักกีฬาแก้วนะครับ สี่นะครับ สิบกิโล
สองสองสองไง
มาแล้ว
หนึ่งครับ
คุณครูสอนต่อเมืองนะครับจากเรียนชุมชนประชาสงเคราะห์สี่รุ่นห้ากิโลนะครับ
อันดับหนึ่งครับ ในการวิ่งที่
และสามสิบกิโลชายนะครับระยะทาง
อำเภอ สังอำเภอ สังคมนะครับ
มาแล้วครับผู้ชมของเราอีกหนึ่งคนครับเป็นสุภาพสตรีครับหนึ่งสามสี่นะครับ
ครับผมสักครู่ จะได้รับเหรียญนะครับ เดี๋ยวพักเหนื่อยสักครู่ก่อนนะครับ ได้อันดับหนึ่งครับไม่ผิดหวังครับที่มาวันนี้ครับ ในใจ กะไว้ จะขอติดแค่หนึ่งในห้านะครับ แต่มาเป็นอันดับหนึ่งก็ ดีใจสุดๆนะครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้หนึ่งในห้านะครับ โอเคครับ
และนะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับเกือบจะเป็นช่วงสุดท้ายของระยะทางห้ากิโลเรียบร้อยแล้วนะครับที่จะเข้าเส้นชัยและ
เดี๋ยวสักครู่ สักครู่รับเหรียญนะครับ
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีหญิงนะครับกำลังจะเข้าเส้นชัยไปเหมือนกันนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีหญิงนะครับสี่ศูนย์เจ็ดระยะทางห้ากิโลและรุ่นอายุไม่เกินสี่สิบปี
ตอนนี้ให้ ขอพักเหนื่อยก่อนนะครับสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนรับเหรียญครับและรับรางวัลนะครับอันนี้ได้อันดับหนึ่งนะครับของรุ่นสี่สิบกิโล
ห้าสี่สองระยะทางห้ากิโลหญิงก็จะเข้าไปนะครับ
สี่สิบ
และอีกสักครู่นะครับก็จะเป็นเซต
ถึงสี่สิบเก้าปีนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับจากทีมงานสตาฟของเรานะครับระยะทางห้ากิโลและต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นสิบกิโลที่กำลังจะเข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่
มาเป็นอันดับหนึ่งครับ โอเคครับ